รถแห่งธรรมธรรนะซึ่งรถทั้งปวงคำว่ารถทั้งปวงมันก็หมดแต่ว่ารถอะไรทั้งนั้นรถแห่งธรรมนี่เป็นยอดชัอชนะรถทั้งปวง ที่สานไว้ขึ้นนั้นก็คือพระพุทธเจ้าผู้เคยมีรถมีชาติเต็มพระไทยได้ผ่านมาแล้วทราบทุกรถทุกชาติมีความหนักเบามากน้อยเพียงใดทรงทราบหมดแล้วก็ทรงทราบรถแห่งธรรมประจับพระไทยเป็นรถที่บริสุทธิ์ยอดเยี่ยม คือถึงขั้นบริสุทธิ์แล้วเรียกว่ารสชาตินั้นก็ประเสริฐสุดนั่นแหละแล้วเอารสที่ได้ทรงประจักษ์ในพระทัยแล้วออกมาประกาศสอนโลกจึงเป็นธรรมที่ถูกต้องแน่นดัไม่มีอะไรผิดไปแน่นิดหนึ่งเพราะได้ เป็นหลักฐานพยานออกมาจากพระไทยรถที่เคยเกี่ยวข้องกันมาตั้งกี่กับกี่กันพระองค์ก็ทรงทราบหมดได้ทรงลิ้นรถหมดแล้วรถแห่งธรรมก็ได้ทรงลิ้นเพื่อพระไทยจึงได้นำรถนี้มาประกาศสอนโลกว่ารถแห่งธรรมชนะซึ่งรถทั้งปวง คำว่ารถแห่งธรรมนี้เมื่อเราแยกออกก็มีหลายชั้นของรถการให้ทานก็มีรถอันหนึ่งที่ให้ผูดด้บริจาคทานได้รับความเอ,อื้อเอีรู้สึกว่าใจมันทองขึ้นอาจารย์เองเคยเป็นถ้าได้ทําบุญให้ทานางถึงจิตถึงใจแล้วรู้สึกว่าจิตใจนี้มันทองขึ้นมันเบาไปหมด ว่าสิ่งที่เราทําไปนี้เกิดประโยชน์แก่ผู้ให้แก่ผู้รับจริงๆเราให้ไปเพื่อผู้รับนะครับประโยชน์จริงๆสมความมุ่งหมายที่เราตั้งใจแล้วจิตใจเรารู้สึกมุนพองข,ขึ้นมานี่ก็เป็นลดอันหนึ่งความลดถ,ถ่งความต้นหนีมันก็สู้ไม่ได้อันนี้มันชนะลดความต้นหนีไปได้วัตถุสิ่งของเงินทองแล้วไม่ว่าอันใด เมื่อมีอยู่กับใครใครเป็นกรรมสิทธิ์ทำไมจะไม่รักไม่สงวนต้องรักต้องสงวนด้วยกันทั้งนั้นแต่ทำไมจึงสามารถให้ทานได้ไม่เสียดายนี่ก็เพราะอันาจแห่งธรรมที่ได้เคยสั่งสมจาคเจตนานี้มาจนฝังใจเช่นเดียวกันเป็นนิสัยเป็นพลังอันหนึ่งที่สามารถจะชนะความเจ้าหนีเหนียวแน่นความเห็นแก่ตัวนั้นได้ เพื่อความสุขแก่ผู้อื่นโดยไม่ฝังสิ่งตอบแทนอะไรทั้งสิ้นนอกจากความดีที่ตนมุ่งมุ่งหวังอยู่แล้วจากการทําความดีต่างๆเท่านั้นการรักษาศีลก็มีความเยน็นิดเย็นใจเพราะศีลน,นั้นเป็นสิ่งที่รักษาไว้ซึ่งความกําเริบความกระตุกกระเทือนซึ่งกันและกัน กระทบกระเทือนสมบัติกระทบกระเทือนจิตใจพร้อมกันกันเราก็รักษาวไว้ได้ไม่ให้จิตใจสมบัติคนอื่นแล้รับความคำเลื่จากเราเราเองก็ภูมิใจว่าไม่ทําประโยชน์แก่ตนเองในรักษานตนเองโดยสงดกวดขันถูกต้องไม่เป็นการกระทบกระเทือนแก่ผู้หนึ่งผู้ใดเพราะความผิดศีลองตนต๋อยรถแห่งสมาธิ จิตที่เคยพุ่งเฟ้อเหื่อมวุ่นวายอยู่ทั้งวันทั้งคืนเดินเดินนั่งนอนเป็นจิตทิ่เต็มไปด้วยความรุ่มร้อนซึ่งเป็นผลเกิดขึ้นมาจากความสายแส่ความวุ่นวายต่างๆแล้วมาปรากฏเป็นความสงบขึ้นมาภายในใจิตใจนี่ก็เป็นรถอันหนึ่งสามารถที่จะเห็นโทษแห่งความยุ่งเหยิงวุ่นวายนั้นได้เมื่อจิตได้รับความสงบแล้วพระเกิดความถูกข,ขึ้นมาในขณะที่สงบ ความสงบนี้มีกําลังมากน้อยเพียงไงก็ยิ่งจะให้เจ้าของมีความอบอ,อิ่มมีความปีติอินดีในความสงบถูกแล้วมีแจใจที่จะพึงบําเพ็ญติดใจตังตนให้มีความสงบแน่หนามั่นคงมากยิ่งขึ้นเพื่อเพื่อรดแห่งความสงบนี้จะเด่นขึ้นโดยลําดับตามจิตที่มีความมั่นคงขึ้นโดยลำดับเพียงรดสมาธิก็ทําให้เราเพลิน เพินทั้งกลางวันกลางคืนไม่อยากยุ่งเหยิงวุ่นวายกับอะไรมีแต่ความสงบตัวแน่วแน่อยู่ตลอดเวลาเป็นความสบายไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องหรือยุ่งกวนนี่เป็นรถอันหนึ่งรถปัญญาซึ่งถอดถอนพิษภัยได้แก่ที่เหลสแต่และประเภทประเภทออกได้เหมือนถอดเสี้ยนถอดน,น้ำออกจากตัวของเรา ก็เป็นรถอันหนึ่งอันหนึ่งโดยลําดับเช่นเดียวกันปัญญาขั้นหยาบก็สามารถถอดถอนกิเลสขั้นหยาบออกได้ซึ่งเป็นเส้นหนามชนิดหนึ่งชนิดหนึ่งเสียดแทงอย,ยู่ภายในจิตใจแล้วปัญญาขั้นละเอียดก็สามารถถ,ถอดถอนกิเลสส่วนละเอียดอันเป็นเส้นหนามส่วนละเอียดเสียดแทงจิตใจ,จนั้นออกได้โดยลําดับลําดับจนกระทั่งปัญญาสามารถถ,ถอดถอน สิ่งที่เป็นภยัยนหรือเสี่ยงหนามนี่คือกิเลสต่างๆออกจากหัวใจได้โดยสิ้นเชิงผู้นั้นชื่อว่าได้รับรถแห่งธรรมโดยสมบูรณ์ตามหลักที่ท่านพูดไปรถแห่งธรรมชนะเป็นรถทั้งปวงนี่เป็นความสุดยอดแห่งรถในโลกนี้มันมีรถใดที่จะชนะรถแห่งธรรมได้ผู้ใด ริมร,ร,รถแห่งธรรมนี้ประจักษ์ใจแล้วจึงเป็นผู้ปล่อยวางรถทั้งหลายได้โดยสิ้นเชิงโดยไม่มีความติดอกติดแตกพระพุทธเจ้าท่านทรงสอนว่ารถแห่งธรรมนนะซึ่งรถทั้งวงก็หมายถึงรถนี้เป็นรถที่สุดยอดแห่งธรรมทั้งหลายเนี่ยรถนี้เป็นสิ่งที่ไม่ทําผู้ปฏิบัติมั่นให้มีความติดจางหางเหินห่างเหินจาก ความสุขอันเป็นบรม,มสุขตลอดไปแม้จะเป็นนรสแห่งธรรมในขั้นท่องเกี่ยวอยู่ในวัฏฏะก็เป็นนรสที่จะยังผู้น,นั้นให้รับความสุขความสบายในภพนั้นๆตลอดไปนี่ท่านเรียบถาวามิิรก็เป็นนิดแท้มิดพึ่งเป็นพึ่งตายได้แท้ก็ได้แก่คุณงามความดีที่เป็นนรสธาตันนี้ก็ดับใจของหนอ ทางเดินของจิตที่จะไปนั้นมีกุศลและอกุศลเป็นเข็มทิศทางเดินเพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติผู้สนใจหรือผู้รับผิดชอบตนเองจึงต้องมีความมั่นใจไฟเข็มทิศทางเดินอันดีงามได้แก่สิ้นธรรมซึ่งจะเป็นเครื่องพยุงเราให้ไปสู่ สถานที่ดีคติท,ที่งานนี่คือคู้รับผิดชอบเราธรรมชาตินี้เป็นเครื่องสนับสนุนเราและสมกับความรับผิดชอบเราส่วนบาปอากุศลนั้นเป็นไถ่มีมากมีน้อยก็คอยลังแกรลังควนคอยเหยียบย่ำทำลายเราอยู่เสมอปราดทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นเปินตรงติเตียนแนะ,ะนำสั่งสอน ให้รู้โทษของมันแลนะหาอุบายวิธีแก้ไขออกโดยลำหนักลำหนักอย่าได้มีสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยเข้ามาเจื่อปนกับจิตใจของเราซึ่งเป็นของมีคุณค่ามากนี้เลยคุณค่าของจิตเมื่อปฏิบัติสัมผัสกับธรรมแล้วจึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก คุณค่าของจิตกับคุณค่าของธรรมเมื่อเข้าถึงกันอย่างแนบสนิทแล้วเป็นอันเดียวกันทมกับจิตจริงแยกกันไม่ออกจิตเป็นธรรมธรรมเป็นจิตเมื่อถึงขั้นสุดยอดแล้วเป็นอย่างนั้นการปฏิบัติธรรมก็คือการปฏิบัติต่อจิตการรักษาธรรมก็คือการรักษาจิต การแก้สิ่งต่างๆที่เห็นเป็นของไม่ดีไม่งามก็คือการชำระล้างสิ่งโส,สกรปรกโสมมออกจากจิตใจของตนเพราะฉะนั้นการนับถือพุทธศาสนาจึงเรียกว่าเป็นการนับถือหรือรักษาตนโดยชอบธรรมศาสนาเป็นของกลางคือพระโอวาทคำสั่งสอนนั้นเป็นแนวทางที่บอกไว้สำหรับผู้ผป,ฏปฏิบัติจะได้ดำเนินตาม นี่เป็นฝ่ายเหตุฝ่ายผลคือความสุขความสบายอันจะถึงได้รับจากการปฏิบัติถูกต้องดีงามนั้นโดยลําดับลําดับจนถึงจุดหมายปลายทางพระพุทธเจ้าไม่ทรงแบ่งสรรตังส่วนอะไรจากพุทธบ,บริษัทที่ปฏิบัติตามพระาวาดคำสงสรรอนข้อพระองค์เจ้าเลยแต่พราะพระองค์เองมีความสมบูรณ์พูนผลเต็มที่แล้วเรียกว่าบรม,มสุขไม่มีอันใดจะขาดจะเกินบกพร่อง ในพระไทยที่บริสุทธิ์เป็นส่วนแล้วนั้นจึงไม่จําเป็นที่จะต้องต้องมาแยกแด่งสรรตันส่วนออกจากพุทธบริษัททั้งหลายศาสนาจึงเป็นของกลางวางไว้ด้วยพระเมตตาล่นล้วนไม่มีอันใดเกื่อนนโลกามิตรใดๆผลจะคึ้งได้รับตอบแทนพระองค์ไม่มี ตาทันไม่ให้จตดโลกด้วยความบริสุทธิ์พระไทยและพระเมตตาเท่านั้นเราผู้ที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนาอันเป็นคำสอนที่เรียกว่าสวัสดิตาธรรมซึ่งพระองค์ท่านตรัสไว้ชอบแล้วและเป็นนิยานิกธรรมนาสัตว์ผู้ประพฤติปฏิบัติชอบให้พ้นจากอุปสรรคเครื่องจีดขวางหรือกองทุกข์ไปได้โดยลำดับจนมาถึงทั้งถึงยุควรร เราจรึงควรภาคภูมิใจในพระโอวาทนี้และภาคภูมิใจในการปฏิบัติตนเองเพื่อจะได้เลื่อนฐานะจากความเป็นดูที่ไม่พรงปรรถนาอันมีอยู่ภายในจิตใจของตนนี้ให้ขึ้นไปเป็นน้ำหนักน้ำหนักสมกับาศาสนธรรมเป็นเหมือนกับน้ำที่สะอาดทำละล้างสีสิ่งที่สกปรกให้กลายเป็นของสะา,า,าไปตามๆกัน จิตใจพร้อมที่จะรับเสมอในทุกสิ่งทุกอย่างที่มาเกี่ยวข้องแต่ผู้ปฏิบัติธรรมต้องเลือกเฟ้นว่าสิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควรสิ่งไม่ควรนะแม้จะมีความรักชอบก็ต้องฝืนใจแก้ไขดัดแปลงกันไปสิ่งที่ไม่รักชอบแต่เป็นธรรมแต่เป็นของดีก็ต้องฝืนจิตฝืนใจบังคับบัญชาตนเองให้ดำเนินไปตามสิ่งที่ถูกต้องดีงามนั้นผลจะคุณได้รับเป็นที่พึงพอใจ เช่นเดียวกับเราทำงานไม่ใช่จะมีความขยันหมั่นเพียรกับงานตลอดไปบางครั้งเกิดความขี้ขี้เกียจอ่อนแอมีมากมายแต่เหตุผลบงังคับว่าต้องทําเพราะผลจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็ทําตามเหตุผลนั้นผลที่พึงได้รับก็เป็นที่พอใจนี่การปฏิบัติศาสนาธรรมก็เป็นเช่นนั้นบางครั้งบางคราวมีความท้อแท้อ่อนแอแตัม้มหนีกิจกยนตนในทางที่ไม่ถูกซึ่งเป็นการเหยียบย่ำทำลายตนลงอีกมากมายก็มี เพราะความรู้เท่าไม่ถึงตางแล้วเมื่อเราเป็นผู้มีเหตุผลและหนักในเหตุผลอยู่แล้วก็นําเหตุผลนั้นมาแก้ไขดัดแปลงความคิดที่ไม่ดีนี้ให้ห่างเหินออกไปจากตัวเองแล้วดําเนินตามหลักธรรมหลักเหตุผลนั้นผลพที่พึงได้รับก,ก็เป็นที่พอใจธรรมนาจิตใจเราที่มีกิเลสอยู่ภายในตัวนั้นก็ต้องเป็นเหมือนนักโทษ ต้องถูกบังคับถูกกดขี่ถูกฝึกฝนทรมานถูกเยี่ยนถูกตีถูกเนี่ยการท่ำสอนูุ้ด่าว่ากล่าวหนักเบาเป็นธรรมดาถ้าจะปล่อยให้เป็นตามลำพังของนักโทษมันก็ไม่ได้งานมีนักโทษเต็มเรือนจำก็กินข้าวหลวงเสียข้าวหลวงแตเ่เราเปล่าผลดี่พึงได้รับก็ไม่เพราะฉะนั้นผู้คุมต้องบังคับบัญชาให้ทำ การงานเพื่อเป็นการตอบแทนสิ่งที่เสียไปนี่เรียกตัญหาอาสวะมันเป็นนักเหมือนนักโทษนั่นแหละของไม่ดีมันครอบงำจิตมันทําให้เราเป็นนักโทษอันใดที่จะเป็นสิ่งดีงามมันไม่อยากให้ทําสิ่งใดที่จะเป็นปายเพื่อความโศก,กโศกโสมมเป็นปลายเพื่อความทุกข์ยากลาบากวี่เลียกมันเป็นของโศกโศกอยู่แล้วมันก็ชอบอยากให้เราดําเนินตามในทั่ไปในทางนั้น แต่หลักธรรมท่านไม่นิยมท่านไม่ยินยอมท่านไม่เป็นไปด้วยเราผู้นับถือหลักธรรมหลักศาสนาก็ต้องฝืนกิเลสการฝืนกิเลสจึงเป็นเหมือนกับการทรมานกันการทรมานกันก็คือเราเป็นสนามรบเราก็ต้องมีความลำบากลำบ,ลำบนเป็นธรรมดาในการฝ่าฝืนหรือรบกับกิเลสทรมานจิเลสเพราะกิเลสอ,อยู่กับใจเราธรรมก็อยู่กับใจเราการแก้จิเลสก็แก้ที่หัวใจเรา การประพฤติธรรมก็พุ่ทหัวใจเราหัวใจเราท,ทั้งดวงและเราทั้งคนจึงเป็นสนามรบระหว่างธรรมกับปีติสู้กันจำต้องได้รับความลำบากเป็นธรรมดาบางทีนั่งนานเนี่ยมันก็เกี่ยวกับทา่ากับขันต้องเจ็บต้องปวดนั้นปวดนี้จิตใจยอยากจะคิดไปตามอำเภอใจก็คิดไม่ได้ต้องถูกบังคับบัญชาแก้ไขกันด้วยเหตุด้วยผลนี่ก็ต้องเป็นความทุกข์ความลำบากแต่ละอยา่างละอยา่างความลำบากเหล่านี้เป็นความลำบากเพื่อผลอันดีจึงไม่ถือเป็น อุปสรรคจึงไม่ถือเป็นสิ่งที่น่าท้อถอยอ่อนแอในขณะเดียวกันควรถือเป็นที่เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจซึ่งคนอื่นเขาไม่สามารถทําได้เหมือนอย่างเรานี่ก็มีเยอะแต่เรายังมาฝึกมาฝนทรมานตน,น,น,นเองดังที่เราทั้งหลายได้มาอยู่ในสถานที่เช่นนี้และบาเพ็ญอยู่ลีนี้โลกที่เขานับถือที่เขานิยมกันมาเป็นความเจริญของเขาแล้วเขาจะเห็นว่าสถานที่นี้ เป็นสิ่งที่หาคุณค่าไม่ได้คนที่มาประพฤติปฏิบัติอยูจันนี้ก็กลายเป็นคนที่หาคุณค่าหาราคาไม่ได้เช่นเดียวกันตามควาเรียงของโลกอันเป็นเรื่องของกิเลสแต่เรื่องของธรรมนี่เป็นสิ่งที่สูงส่งที่สุดสําหรับผู้บาบอมเพนตนในสถานที่อันเหมาะสมตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้และการปฏิบัติตัวให้เหมาะสมตามหลักธรรมที่สอนไว้เช่นเดียวกันนั่งที่เราทั้งหลายมาขูกพันพรมานอดนอนผ่อนอาหาร ปรมานกายทรมานจิตใจของตนเพื่อ,อเพื่อทำนี้เป็นทางที่ถูกต้องดีงามและเป็นงานที่มีคุณค่ามากตัวของเราเองก็เป็นผู้มีคุณค่าจิตใจคิดแต่ออกแต่วราระแต่ละวราวระหนึ่งหนึ่งหนึ่งนั้นเป็นไปด้วยอัดด้วยธรรมจึงเป็นวราระของจิตที่คิดออกด้วย,วยความเป็นของมีคุณค่าการทําคุณงานความดีนั้นก็ขึ้นอยู่กับอบุนิสัยเหมือนกันถ้านิสัยไม่มีมันไม่อยากทา ฝืนฝืนยิ่งกว่าเราจูงหมาใส่ฝนด้วยซ้ำเราไม่เคยเห็นนี่เหลือจูงหมาใส่ฝนหมามันจะตากฝนเมื่อไหร่จูงใส่ฝนทั้งรอ้องทั้งรอ้องทั้งวิ่งทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปหมดอาการของทุนนักที่มันไม่อยากจะตากฝนนี่จิตใจของเราที่ฝืนใส่ทำนั้นก็เป็นเช่นนั้นทำนั่นเป็นเหมือนกับฝนน่ะเหมือนก็เป็นเครื่องทรมานตัวเอง เปียกแฉะหนาวสั่นไปหมดเนี่ยไม่อยากทําแต่ผู้มีนิสัยในอยู่ภายในจิตใจแล้วมีความกย็ยิมในการพฤติปฏิมเอายากก็ทนลําบากก็พอใจขอให้ได้บําเพ็ญกุณงามความดีนามความชอบใจตามความต้องการของตนก็แล้วกันเกิดมาในโลกอันนี้เราได้เห็นแล้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจดีชั่วเราได้เห็นกระจัก ตาประจักใจของเราและทุกสิ่งส่วนหลักธรรมะที่นักปราก,กูู้เลิศโลกท่านสอนไว้เรายังไม่เห็นประจกักษ์ภายในจิตใจของเราและนักปราชญ์เหล่านั้นเป็นผู้ที่เชื่อถือได้ร้อยเปเซ็นไม่ใช่เป็นผู้หลอกลวงโกโหกเหมือนอย่างโลก,โลกทั่วไปเราขอน้อมกายถวายชีวิตต่อท่านด้วยคำว่าพุทธังธรรมังขนางขฉามินิประการหนึ่งด้วยการประพฤติปฏิบัติตน ให้เป็นไปตามหลักธรรมของพระเจ้าเพื่อบูชาท่านด้วยการปฏิบัตินี้กักนยิ่งชื่อว่าอัตภาพร่างกายจิตใจของเราเป็นส,สิ่งที่มีคุณค่ามากได้บำเพ็ญเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาด้วยทางจิตใจและด้วยการประพฤติปฏิบัติของเราเชื่อว่าเรามีชีวิตที่มีคุณค่ามีาศาสดาเป็นผู้ครองจิตใจของเรา แทนที่ยะกิเลสจะครองจิตใจไปโดยลดำาดับกลับเป็นเรื่องธรรมมาครองจิตใจของเราจรึงผิดกับคนทั้งหลายอยู่มากไม่น้อยเมื่อเราคิดมาถึงการพูดปฏิบัติของเราดังที่ดําเนินอยู่เวลานี้กลับคิดในโลกทั่วไปขึ้นหาหลักเกณฑ์ไม่ได้เลยนั้นเราจะเห็นว่าเราได้เปรียบโลกทั้งหลายอยู่มากมาคำว่าความสงบขอ,องใจความปลุกข,ของใจ ที่เกิดขึ้นจากการทู้ปฏิบัติโลกที่ไม่เคยรู้ก็เ,เห็นไม่เคยสนใจนะั้นมีจํานวนมากที่เดียวถ้าจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เห็นจะถึงเก้าคือเก้าเปอร์เซ็นต์เรานับเอาเฉพาะมนุษย์ทั่วโลกกับมนุษย์ผู้ผปฏิบัติธรรมเก้าคือเก้าเปอร์เซ็นคงจะเป็นเรื่องทั่วโลกส่วนหนึ่งเปอร์เซ็นตก็หมายถึงผู้สนใจพุทธศาสนาในปฏิบัติตนจนปรากฏผลเป็นที่เย,าายือกเย็นภายในจิตใจนี่นี่นี่มีจํานวนน้อยมาก แล้วเราก็นับ,นบเข้าในจํานวนหนึ่งเปอร์เซ็นต์นี้ยื่งจัดว่าเราเป็นผู้มีอำนาจศาสนาพอสมควรแล้วทิ่ควรภาคภูมิจิตใจของตนและประพฤติปฏิบัติเลื่อยไปตายเมื่อไรก็ตายเถอะปาช้าของเรามีอยู่ทุกแห่งทุกหนอยู่ในสกลนา,ายนี่แหละะ้าอยู่ที่ไหนตายอยู่ที่สกลนา,ายแต่ที่โซนนา,ายไม่ได้หมายป่าชา้าแต่แต่หมายถึงโซนนาคาด้วยด้วยกันทั้งนั้น เราจึงไม่ควรมิตกิจารณ์ทั้งนถฐานที่อยู่ที่เกิดที่เป็นที่ตายที่ไหนไหนทั้งหมดที่นอกไปจากกายนี้การพิจารณาก็ให้รู้แจ่งเรื่องป่าชาอันนี้ประจกักษ์ใจการรูแจ่งปรา,า,ปรา,าปรชาป่าชาคือความตายว่ามันอยู่ในสกุลกายนี้โดยชัดเจนด้วยปัญญาแล้วก็หายสงสัยยังอยู่ก็ทราบชัดเจนตายก็ทราบว่าจะต้องที่นี่เป็นที่ตายให้เห็นประจักษ์ด้วยสติปัญญาของเรานี้เป็นผู้มีความย,วยืดหยุน ไม่สงสัยไม่คา,าดนู่นคาดนี้อันเป็นการก่อปวนจิตใจตนให้ยุ่งกเปล่าพระพุทธเจ้าท่านสอนให้รู้ความจริงเมื่อต่างอันต่างเป็นความจริงอยู่ตามปกติของเขาแล้วและตนก็รู้ความจริงตามหลักธรรมชาติที่เป็นความจริงอยู่แล้วนั้นความยุ่งเหยิงวุ่นวายหรือความกัวงวลทั้งหลายอันเป็นเรื่องของความกดท่วงจิตใจก็ค่อยเบาบางลงไปโดยลําดับนึอยู่ที่ไหนก็สุขะโต นั่งอยู่ก็สุขะโตเดินยืนนั่งนอนก็สุขะโตเป็นอยู่ก็สุขะโตตายแล้วจะหาทุกข์มาดยุท่านได้ยังไงเพราะเราไม่ได้สร้างทุกข์สร้างแต่ความดีสร้างแต่สติปัญญาเพื่อความรู้เท่าทันกับสิ่งที่มาเกี่ยวข้องทั้งหลายนี่คือการตะพติปฏิบัติตนเพื่อเป็นซีมงคุแก่ตนสมกับความรับผิดชอบผิดชอบตนทั้งที่เป็นมาแล้วทั้งที่เป็นปที่ปัจจุบันนี้และทั้งที่เป็นไปข้างหน้า เราจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเราตลอดไปการรับผิดชอบโดยการประพฤติปฏิบัติดีนี้เป็นการรับผิดชอบที่ถูกต้องตามหลักธรรมคำสอนของพระเจ้าขอให้นัานจิงขอให้อุตสา์พยายามด้วยกันจนถ้าสั่งชีวิตาหาไม่แล้วเป็นความจําเป็นด้วยกันจินขอยุติการแสดงเป็นทนตลอดสําระหว่างที่ปฏิบัตินี้เธออ่าอ่า มองเห็นตัวของเธอเป็นสัตว์ต่างๆแต่ละข้างแต่ละข้างในรูปของสัตว์ซึ่งที่กล่าวมาก็มีที่เก,ก่ามีชุนนะแล้วก็มีกบแล้วั้งหลังที่สุดนี่ก็อ่อเห็นเป็นช้างนะบอกว่าข้างหลังนี่เขอโจยตัวเป็นช้างก็ก็มกลงกราดท่านนะก็กราบอก็มลไปกราบท่านจ้ะในรูปของช้าง จะกราบช่างเหรอกราบท่านเป็นตัวคุณเจที่เป็นช้างค่ะแล้วก็กราบอาจารค่ะครับอาจารย์เนี่ยจะบอกว่าฝันท่านนี่อาจารบอกว่ามองเห็นแต่ตนเป็นสัตว์แตรูเทนิดนี่ก็เป็นสัตว์ที่ดีเลยค่ะเพราะว่าถึงแม่ไม่ไม่ไปเหียบเยียวยาเลยค่ะเป็นศัตว์ที่เลี่ยงร้อยถึงแม้เป็นกบก็เป็นกบที่เียุ่งยากให็นพอนาเห็นอะไรนั้นเหรอเขาบอกว่ามัน มันเหมือนเห็นก็เหมือนเห็นก็อยู่ในอยู่อยู่ในใจแต่ก็เห็นว่าเป็นมันเป็นฟอร์มเป็นเป็นรูปร่างตัเงใจตั้งจะถามแต่เห็นว่าเห็นออกมาเลยหรือบอกว่าเห็นในเข้าใจว่าใชทคำใช้คำว่ามโนภาพมันเป็นคำถามเลยนี่ เป็นเล่าไานฟังหรือเป็นคำถามค่าเธอเธออยากจะทราบมีความหมายไปอย่างไรหรือการปฏิบ so ัตินั้นเป็นการปฏิบัติได้ผลอย่างไรแล้วเวลาตอบแล้วคุณเจนจะทราบได้ไงคุณ่จะตอบเพื่อจทราบจะบอกเธยอยากจะถามไม่กล้าที่คเลยอาสาบกจะถามให้เอ่เห็นกล้าถามเราก็ไม่กล้าตอบเราเี้เกียจ ถ้าถามกลัวเดี à, <ừ. S 2> ๋ยวถ้าจะดุเอาล่ะกลัวจะดุนะเอ๊ะอะไรอาจารย์มันเหมือนเสือตัวนึงเธอไม่กล้าว่ามันจะเหมาะสมไม่เหมาะสมจะกลัวนึกว่าอาจารย์จะไม่เหมาะอะไรเห็นดูกระดุเวลาจะดุมันเหมาะไม่เหมาะมันดุได้ใช่ไหมเฮ้นอะไรก็เวลาที่เกยงก็เหมาะไม่ตอบที่เกยงเนี่ยมั็นเรื่งเห็นตัวก็เหมาะ สัตย์อันนี้ไหนก็ตามเราเมื่อเป็นมนโนภาพเราก็เห็นอยู่แล้วนี่ยจะม,มาเทียบกับพี่น้าเขานี่ยข้อเรื่องของนี้กับเรื่องของเรามันผิดกันที่ตรงไหนก็คือสัตว์นี่เองเป็นแต่เรื่องของความรู้มันกว้างแคบต่างกันหรือขึ้นอย่าเพียดต่างกันเท่านั้นเรื่องวัตถจักร คือความหมุนเย็นนั้นเขากหมุนไปแบบของเขาเราหมุนมาแบบของเราแน่พราะที่นายนั้นพี่าที่นายเป็นธรรมวล้นี่เราหมุนมาแบบของเราเขาหมุนเหแบบของเขาแต่แบบแก,แบบแก็อยู่ในวงของวัตตะเป็นผู้เดินในวัตตะ้วยกันนะนะ่ถึงเป็นจะต้องอาศาัยภาพนั้นมาถามเป็นปัญหาเอาภาพจากความคิดธรรมดาหรือเอาภาพที่เรามองเห็นในที่คือทั่วไปธรรมดาเอามาพิจารณาก็ได้ ความอยากเดียวกันนี่กระจายหรอนี่ฮึกระจายหรือยังนั่นสิคุณไม่อยากจะตอบคุณอนะเคยอธิบายให้ังหลางคุณ้ครั้งหนึ่งผมไม่ค่อยอยากได้ความครั้งที่สองครั้งที่สามนจะได้